พ่อแม่ไปแล้ว งั้นก็เราไปดูทีวีดีกว่า อืมเสียงใครเคาะประตูเนี่ย ว้าว ฉันเจอคอม ฉันต้องรีบไปขึ้นห้องแล้ว ฉันไม่รู้ว่าคอมใคร เดี๋ยวฉันขอวางตรงนี้ก่อนแล้วก็คิดก่อนว่าคือคอมใคร อืม ไม่รู้ว่าคอมใคร แต่ว่าขอเล่นนิดนึงแล้วกัน งั้นฉันขอเล่นเกมนิดหน่อยแล้วกัน เออ เออ เออเออสวัสดี ฉันชื่อเอเม แล้วนายชื่ออะไรล่ะหืมเดี๋ยวก่อนนะ คอมพูดได้อย่างนั้นเหรอ อ่า ฉันชื่อแม็ก โอเค คุณต้องการดูอะไร อยากเล่น Roblox โอเคได้ เฮ้ย ฉันเกือบตายเลย เฮ้ย ฉันเกือบตายอีกแล้ว Easy เดี๋ยวเราไปกินน้ำก่อนนะ เฮ้ย ฉันมาแล้ว เฮ้ย อยู่ไหมเนี่ย เออ เอ้า ไม่อยู่เหรอ เกิดอะไรขึ้นกับนายเนี่ย อยู่ไหมเนี่ย เอิมฉันว่าขอ โอ้ยโคตรปวดหัวเลย อืม เปิดไฟได้ไหม ไม่ได้ ฉันต้องไปที่ห้องนั่งเล่นแล้ว อยู่ไหมพ่อแม่ เอ๊ะ
สวัสดีแม็ก
วิ่งสุดชีวิต ฉันหวังว่ามันไม่ตามฉันมานะ ฉันคิดว่าไม่ใช่ความจริง ขอร้องเถอะ ฉันไม่อยากตาย ไม่ ฉันคิดว่ามันคือความฝัน ฉันต้อง
สวัสดีแม็ก
เออ ไม่อย่าทำฉันนะ
พร้อมที่จะจุดจบครั้งสุดท้ายหรือยัง
ฉันขอร้อง
ฉันจะเข้ามาหาแล้วนะ
ไม่
ฉันจะ
อย่า
เฮ้ย มึงอย่าทำลูกกูแบบนี้ดิ
พ่อมาแล้ว
จะฆ่ามึงแล้ว ไปตายซะ ไปขายดีกว่า
ดีใจจังเลยแอบซื้อ
นี่ที่รัก เฮ้ย
ไม่รู้
ของที่ไหน
ฉันคิด
ไม่ได้ไป
มาเนี่ย
ว่า
ซื้อ จะเอาไปขาย
ตายแล้วสิ